สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้วนัสนานแจ้งสว่างอีฟนะคะ แล้วก็พี่ต๊ะธนานนท์ดมทอง กลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ทุกวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนนะคะ กับรายการเงินทองต้องสงสัยค่ะ ไม่ได้จัดรายการกันมา สาม เดือนแล้วเนาะพี่ตา เนื่องจากช่วงนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ work from home ด้วยนะคะ สาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็แทบจะเป็นว่าวิกฤตที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็บางคนก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างคนที่ทำสายราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะคะ นอกจากจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ในเรื่องของการลงทุนก็เช่นกันค่ะ เศรษฐกิจก็ยังคาดเดาอะไรแทบไม่ได้นะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะชวนพี่ตามาคุยในเรื่องของ ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสบายๆนะคะ ในช่วง เอ่อ กลับมานะคะ เราอาจจะแบบมามาพูดกันสบายๆกันบ้างในเรื่องของเพิ่มพลังการออมด้วยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม นั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย
โหวันนี้พี่ตามีอะไรจะมาแชร์ให้เราฟังบ้างคะเนี่ยได้ข่าวว่าไปอ่านหนังสือมาหลายเล่มเลย แล้วก็จะเอาเล่มหนึ่งมาเล่าให้ฟังด้วย ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ใช่ครับ ก็เนื่องจากช่วง work from home เนาะแล้วก็วิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยครับก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือหลายเล่มเลย ทีนี้ได้ไปอ่านหนังสือมาเล่มนึงครับที่น่าสนใจมากเลย ชื่อเรื่องหนังสือว่า Willpower doesn't work นะครับ เนื้อหาหลักๆของหนังสือเล่มนี้ครับก็คือเขาพูดว่าการที่เราที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมีพลังใจอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงตัวเรานะฮะยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คืออย่างเช่นการลดน้ำหนักครับที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นปัญหาระดับชาติหรือระดับโลกเลยทีเดียว
ตอนนี้กำลังติดใจอยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำหนักช่วง work from home นะคะ กินเยอะไปหน่อยค่ะก็น้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะค่ะ
อืม
อยากจะลดเหมือนกัน
อันนี้ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ ไม่ค่ะ
ครับก็นอกเหนือจากเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับปัญหาอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการติดพวกสิ่งที่เป็นสิ่งเสพติดเนี่ยครับอย่างเช่นบุหรี่หรือว่ากาแฟนะครับหรือรวมไปถึงแม้กระทั่งการเล่นมือถือเนี่ยที่ทำให้เราเสพติดพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับทีนี้นะครับหนังสือเขาก็มีคอนเซปต์นะครับให้เราเนี่ยที่ผมไปอ่านเจอแล้วน่าสนใจเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเราเนี่ยต้องใช้การปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมรอบตัวของเราเนี่ยช่วยด้วยนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยแก้ปัญหาพวกนี้ได้ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆนะครับเคยได้ยินคำพูดที่ว่าคุณเนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณเนี่ยใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดบ้างไหมครับ
อืม เคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินมาตั้งนานแล้วด้วยค่ะ
ครับขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเนาะเผื่อใครที่ไม่เคยได้ยินก็คอนเซปต์เนี่ยครับเขาก็จะพูดว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้นะครับของคุณเนี่ยถ้าคุณลองเอาคนที่ใกล้ชิดที่สุดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากๆเนี่ยลองเอารายได้ของห้าคนนี้มาเฉลี่ยดูนะครับก็จะได้เป็นประมาณการของรายได้ของคุณครับ หรือแม้แต่ครับที่น่าสนใจกว่านั้นครับ ถ้าเพื่อนในกลุ่มของคุณเนี่ย อ้วนขึ้นนะครับ มันก็มีโอกาสมากเลยที่คุณเนี่ยจะอ้วนขึ้นตามไปด้วยครับอันนี้
จริงค่ะอันนี้จริง
อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการชวนกันไปกินเนาะครับ มีอีกครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนของคุณเนี่ย มีแต่คนที่เป็นแก๊งที่แบบชอบสูบบุหรี่เนี่ยครับ คุณเนี่ยก็มีโอกาส ถ้าสมมุติว่าคุณสูบอยู่แล้วเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะสูบมากขึ้นนะฮะ มาในแง่ดีกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนของคุณครับเป็น เป็นเทรนด์ที่ชอบออกกำลังกายนะครับ คุณเนี่ยก็มีโอกาสมากขึ้นเหมือนกันที่คุณเนี่ยจะออกกำลังกายนะครับ ซึ่งในเคสเนี้ยเพื่อนก็นับว่าเป็นสภาพแวดล้อมได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเลยครับ หนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าสัตว์อื่นๆเนี่ยครับที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเองเนี่ยไปตามสภาพแวดล้อม หรือเรียกได้ว่าปรับตัวเนี่ยให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แต่มีมนุษย์ครับเป็นเพียงแค่สัตว์ชนิดเดียวเท่านั้นในโลกที่ เราเนี่ยจะสามารถที่จะเลือกสภาพแวดล้อมที่จะอยู่เนี่ยได้
อืมก็จริงนะคะ เพราะว่าเราแบบไม่สามารถจะเปลี่ยนสีได้เหมือนจิ้งจกตุ๊กแกเนาะเราก็เลยต้องไปหาที่ที่เหมาะกับเรานะคะ
ใช่ครับ
ง่ายกว่านะคะเพราะเราเคลื่อนไหวไปไหนก็ได้ทั่วโลกนะคะ
เปลี่ยนเพื่อนก็ได้
เออ จริงค่ะ
ครับ
เนี่ยติดใจตรงเนี้ยค่ะตรงที่ว่าถ้าเผื่อมีมีเพื่อนที่รายได้เยอะเนี่ยเราก็จะค่าเฉลี่ยรายได้ของเราก็จะเท่าๆกับเพื่อนด้วยนี่น่าสนใจมากค่ะเราควรจะไปคบกับเพื่อนที่รวยๆดีไหมคะอย่างนี้
อันนี้ต้องขออธิบายเพิ่มนิดนึงครับ
อ่ายังไงคะ
อันนี้นอกนอกหนังสือนะครับ เคยได้ยินมา ก็เคยมีคนเนี่ยเขาคุยกันเรื่องประเด็นนี้ เนี่ยเขาก็ถามเหมือนน้องอีฟเลยว่า
อืม
อ้าว อย่างนั้นก็ต้องไปคบแต่เพื่อนรวยสิ
ใช่ไหมคะเหมือนดาราที่ไปคบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวไหมคะ
อืม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ประเด็นหลักๆของมันเลยเนี่ยครับ อยากให้มองในมุมมองของ เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย แนวคิดนะครับ สมมุติว่าเราเนี่ย ตอนแรกเราคบเพื่อนที่อยู่ที่ทำงานเดียวกัน ระดับเลเวลเท่ากัน เงินเดือนเท่ากันใช่ไหมครับ ถ้าอย่างที่เมื่อกี้น้องอีฟบอกปุ๊บ เราลองเปลี่ยนไปคบเพื่อนที่เขารวย รวยกว่าเราแบบมากๆเลย อย่างเช่น เปลี่ยนไปคบกับเพื่อนที่เขาเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
ร้อยล้านพันล้านอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นนะคะ
สักสองคนนะครับ สมมุติว่าเราบอกว่าห้าคนเนี่ย เราเปลี่ยนสักสองคนเป็นเพื่อนพวกนี้ปุ๊บ
อ่า แค่นี้ค่าเฉลี่ยเราก็เยอะละ
ใช่ ซึ่งมันไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยตรงนั้นครับ แต่มันเป็นการใช้เวลาร่วมกับคนอื่น อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วยเนี่ย พอเรา สองในห้าเนี่ยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาว่างทั้งหมดของเราละ เราเนี่ยก็จะใช้เวลากับคนสองคนเนี่ยเยอะขึ้น เราก็จะเขาเนี่ย คนพวกนี้เขาจะใช้เวลาในการทำงานเป็นหลักถูกไหมฮะ เขาก็จะมีแนวคิดอะไรที่ไม่เหมือนกับพนักงานเงินเดือน
อืม
พอเราไปอยู่ด้วยปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะเห็นลู่ทางที่ว่าเออ ของแบบเนี้ย เฮ้ย เราก็ทำได้เหมือนกันนี่นา เราก็มีความสามารถแบบนี้เหมือนกันนี่นา สมมติว่า อ่ะ สมมติว่าเขาเป็นนักพูดอย่างเงี้ย เรา เอ๊ะ เราก็พอทำได้ เราลองทำบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ย มี ช่องทางที่มีรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาก็เป็นได้ มันก็เลยทำให้
อืม
รายได้เฉลี่ยของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้น จากการที่เราเปลี่ยนเพื่อนเป็นเพื่อนที่รวย
เหมือนตัวเราก็เปลี่ยนไปตามเพื่อนจริงๆด้วยเนาะอืมมีสิทธิ์เป็นไปได้ค่ะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกว่ามนุษย์เราเนี่ยเลือกสภาพแวดล้อมได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือเพื่อนนั่นเอง
อืมน่าสนใจมากๆค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมรอบๆตัวนะคะเพื่อให้ชีวิตของเรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งตอนนี้ก็แน่นอนค่ะเรื่องน้ำหนักเนี่ยต้องไปหาเพื่อนที่น้ำหนักน้อยๆออกกำลังกายเยอะๆแล้วค่ะไม่ไหวนะคะช่วงนี้น้ำหนักเริ่มขึ้นแล้วนะคะอย่างนี้ในเรื่องของการเงินล่ะคะเราในหัวข้อเพิ่มพลังการออมด้วยการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเนี่ยเราจะนำหลักคิดแนวคิดนี้มาใช้ยังไงบ้างคะพี่ตา
ครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยครับก็มีอยู่บทหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลย เขาพูดถึงเรื่องตัวเลือกโดยปริยายนะครับ มันก็คือเหมือนกับเป็นตัวเลือกที่ default ไว้นะครับ ก็คือเราเนี่ยเลือกไปโดยที่ไม่ได้ทันคิดเอาไว้นะฮะ อย่างเช่นการที่เราเนี่ยเป็นคนชอบกินขนมขบเคี้ยวเนี่ยนะครับ แล้วเราอ่ะก็ชอบซื้อขนมพวกนี้ไปไว้ที่บ้านนะครับ ขนมถุงๆเนี่ยแล้วก็ใส่ตู้เอาไว้นะฮะ แต่ใจจริงของเราแล้วเนี่ยเราอยากลดน้ำหนักเหมือนน้องอีฟพูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยพอเราชอบกินเนี่ยครับ เราหยิบง่ายๆ เราเปิดตู้ไปปุ๊บเนี่ยเราก็เจอขนมปุ๊บ เราก็จะหยิบมากินได้ง่ายนะครับ วิธีการแก้โดยใช้คอนเซปต์ของการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือให้เราเปลี่ยนให้มันหยิบยากขึ้นนะครับ เราอาจจะซ่อนไปในที่ที่มันลึกขึ้น หรือดีที่สุดเลยก็คือเราเนี่ยไม่ซื้อพวกขนมขบเคี้ยวเนี่ยเข้าบ้านเลยนะครับ อ่ะพาออกทะเลไปไกลนะครับ เราขอวกกลับฝั่งเข้ามาที่เรื่องการเงินของเราบ้างนะครับ
อ่ายังไงคะ
ก็ในตอนก่อนๆนะครับ ที่เราเคยคุยกันมาตลอดในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้ตัวเองว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยกับค่าอะไรบ้างนะครับ พอเราทำรายรับรายจ่ายเสร็จแล้วเนี่ย พอเราลองมาวิเคราะห์ดูนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราเนี่ยมีการใช้จ่ายแบบไหนที่เกินความจำเป็นไป แล้วถ้าเกิดเราปรับนิสัยได้เนี่ย เราก็จะอาจจะประหยัดเงินไปได้มากเลยนะครับ แล้วก็เอาเงินตรงนี้ครับมาออมเพิ่มขึ้นได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มน้ำอัดลมนะฮะ หรือว่าจะดื่มกาแฟนะครับ เราก็แก้ปัญหาโดยการที่เราเนี่ยไม่ซื้อพวกน้ำหวานอะไรพวกนี้เข้าไปที่บ้านนะครับเข้ามาเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ
อืม
หรืออาจจะทำให้ยากขึ้นหน่อยอย่างเช่น น้ำอัดลมเนี่ยเรากินเราต้องกินเย็นๆถูกไหมครับ อ่ะเราก็ลองอย่าไปแช่ตู้เย็น เอาไว้ข้างนอก ทีนี้พอเราอยากกินปุ๊บเนี่ยมันก็ลำบากขึ้น เราก็ต้องไปหาน้ำแข็งมาใส่นะครับ
อืม
หรือถ้าเกิดดีที่สุดครับอย่างที่บอกก็ไม่ต้องซื้อเข้าบ้านมาเลยนะฮะ บางคนเขาก็อาจจะเปลี่ยนเป็นดื่มโซดาแทนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็อยากจะให้เปลี่ยนเป็นทานน้ำเปล่าแทน เพราะว่าเราจะได้คอนเซปต์ที่เราบอกเมื่อกี้นี้ว่าเราจะได้ประหยัดเงินนะฮะ นอกจากนั้นครับคนที่ ชอบสูบบุหรี่ติดบุหรี่นะครับ การที่สูบบุหรี่เนี่ยก็เสียค่าใช้จ่ายรายเดือนต่อเดือนถ้าคำนวณดูเนี่ยก็เยอะอยู่นะครับ จากการทดลองเนี่ยครับเขาพบว่าถ้าเกิดว่าคนที่ชอบสูบบุหรี่เนี่ยเขาชอบสูบที่ใดที่หนึ่งนะครับ อย่างเช่นในที่ทำงานสมมติว่าคุณมีโต๊ะหรือมีโซนที่เขาไว้สูบบุหรี่เนี่ยนะครับ ให้เราลองเปลี่ยนครับ เราลองเปลี่ยนเส้นทางในการเดินของเราเนี่ยอย่าให้ไปผ่านโซนนั้นนะครับ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยอยากสูบน้อยลงได้ครับ อันนี้เป็นผลที่เขาทำวิจัยมานะครับ
อืม ดีค่ะ
ใกล้ตัวไปกว่านั้นอีกครับ ถ้าใครเนี่ยชอบไปห้างนะครับ ไปทีไรเนี่ยตอนแรกตั้งใจว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวไปซื้อของนะครับ ไปไปมามาปุ๊บซื้อของกลับมาบ้านเยอะแยะเลยเนี่ยครับ อันเนี้ยเราก็อาจจะแก้ได้ได้โดยการที่ว่าเราเนี่ยเปลี่ยนไปซื้อของที่พวกโลตัสหรือแมคโครแทนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปผ่านพวกร้านเสื้อผ้าหรือร้านของจุกจิกอะไรพวกนี้ครับ หรือแม้กระทั่งใกล้ตัวไปกว่านั้นครับ อย่างเช่นพวกแอป Shopee อะไรพวกนี้ครับที่เป็นแอปซื้อของออนไลน์ช่วง
Shopee Lazada AliExpress
ใช่ ช่วง work from home นี่จัดไปเยอะหรือเปล่าครับน้องอีฟ
เยอะค่ะ
อ่า อันเนี้ยครับ
อะไรที่มีให้ให้ใช้เขาเรียกอะไรส่วนลดก็ใช้จนหมดเลยค่ะ
ใช่ พวกเนี้ยครับ มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นการที่เขาทำเนี่ยเขาทำวิจัยมาแล้วว่าคนเนี่ย ถ้าสมมติว่าพยายามให้เขาเปิดแอปบ่อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องหลงไปซื้อของอยู่ดีนะครับ เขาก็จะมีแจกเหรียญอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ฮะสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราก็แพ้แรงของโปรโมชั่นอยู่ดีนะครับ วิธีการก็คือถ้าเราเอา concept ที่ว่าปรับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็เราอาจจะลบแอปทิ้งไปเลยนะครับ
อื
อะไรแบบเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าไปอยู่ในวงจรของมัน
ม
แล้วก็ประหยัดเงินได้นะครับ
จริงๆพูดง่ายแต่ทำยากนะคะการลบแอปใดแอปหนึ่งที่เราเคยใช้มาอย่างเนิ่นนานเนี่ยจริงๆเคยเคยลบ Facebook ไปช่วงหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ต้องตามกระแสก็ต้องกลับมาอยู่ดีอะค่ะจริงๆการที่ลบแอปเนี่ยทำได้ยากมากค่ะ
จริงๆเขาบอกว่าอย่าง Facebook เนี่ยครับเขาให้ลบแอปในมือถือ แต่ว่าเวลาคุณจะเล่นเนี่ยคุณก็ไปเล่นที่ในคอมพิวเตอร์แทน
อ๋อทำให้เข้ายากขึ้น
มันจะยากกว่าหน่อย ใช่ เพราะว่าถ้ามันอยู่ในมือถืออะครับ เหมือน Shopee ก็เหมือนกัน เราก็จะแบบหยิบดูได้ตลอดเวลาเลยถูกไหมครับ สมมุติว่าเราเราลบแอปในมือถือออกไปเนี่ย
อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยถ้าเราเอ้ยมันจำเป็นจริงๆ อย่างเช่นเราซื้อพวก
ของใช้ที่จำเป็นอะเนาะ
อืมของใช้จำเป็น
พวกของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ซึ่งเอาจริงๆเลยในในใน Shopee มันก็ถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ใช
แต่ให้ไปซื้อใน
่
พี ซี เพราะว่ามันจะได้จำกัดเวลา เราจะได้รู้สึกตัวว่าเออเนี่ยเรามานั่งซื้อของไปนานแล้วนะ
อ๋อทำให้มีสติมากขึ้น
ใช่ครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในมือถือเนี่ยเรากดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
เพราะมันต้องนั่งนั่งอยู่หน้าคอมแบบ
ใช่
อาจจะทำให้เหนื่อยเมื่อยล้าได้อาจจะต้องเดินไปนู่นมา
ใช่ครับถ้าอยู่มือถือนี่เข้าห้องน้ำก็ช้อปปิ้งได้เหมือนกัน
นั่งนั่งนอนนอนถือมือถือตลอดนะคะอืมเป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะไม่น่าเชื่อว่า
ใช่ครับ
การแค่เพียงเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็สิ่งรอบตัวนะคะ ก็ส่งผลให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าที่คิดค่ะ ถ้าเปลี่ยนตัวเองตามไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีนะคะ ทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ตัวเองด้วยนะคะ ก็จะยิ่งดีเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ ขอบคุณพี่ตามากๆนะคะ ในวันนี้ที่มาให้ความรู้กับเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนหน้า แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องติดตามรับฟังกันค่ะ ความสงสัยของเรานะคะ จะไม่มีวันหมดอย่างแน่นอน เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย อย่าลืมติดตามพวกเราได้นะครับ ตอนนี้ก็มีพอดแคสต์แล้วนะครับ ในทั้ง Spotify แล้วก็ใน Blockdit ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ